เดาะนิดหน่อยจ้า คนให้เขาเข้ากันก่อนนะจ้าเนื้อปรุง ใส่แป้งค่ะแล้วก็ หอมชื่นใจชื่นใจแล้วค่ะ ตามหลังเนาะค่ะคุณตูมาใส่หอมห่วยๆเนาะค่ะ นี่กะปิกะตำใส่แต่ตอน ใส่ลงไปกับโคเล่โคเล่เข้าเครื่องเข้าพริกเข้าเกลือนะจ้า เกี่ยงง่ายๆเกี่ยง ขอโทษเด้อค่ะท่านใดที่ว่าเพิ่นบ่รับประทานเนาะจ้า บางท่านเพิ่นก็บ่รับประทานเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปค่ะขัวใส่เครื่องค่ะ คนคนคนคุเล่คุเล่ใส่เครื่องก่อนให้เขาหอมๆก่อนนะจ้า ตามหลังเนาะค่ะคุณตูมาใส่หอมห่วยๆเนาะค่ะ นี่กะปิกะตำใส่แต่ตอน คนให้เขาเข้ากันก่อนนะจ้าเนื้อปรุงตามด้วยปรุงเครื่องตามใจชอบนะจ้า รอให้เดือดเนาะค่ะแล้วก็ซุกแล้วก็ซิมเนาะค่ะว่าขาดอีหยังแน่ ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้านิดหน่อยน้ำตาลนะคะบางท่านเพิ่นก็บ่ใส่เนาะค่ะดอกนิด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 น้ำตาลนิดนิดก็พอนะจ้า ตามด้วยนะ คนให้เขาเข้ากันก่อนนะจ้าเนื้อปรุงบ้าที่มารับส้มน้ำกันเด้อจ้าขอจบซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พอก่อนค่ะ โคเล่โคเล่ให้เขาเขาเครื่องเนาะค่ะ แต่คุณตูมาใส่ใส่ลูกแป้งเนาะจ้านี่แป้งแป้งก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ใส่ลงไปจ้า ขอโทษเด้อค่ะท่านใดที่ว่าเพิ่นบ่รับประทานเนาะจ้า บางท่านเพิ่นก็บ่รับประทานเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปกับโคเล่โคเล่เข้าเครื่องเข้าพริกเข้าเกลือนะจ้า เกี่ยงง่ายๆเกี่ยงจ้า แซ่บจริงๆเด้อค่ะสมซื่อเพิ่นเนาะค่ะ ขาดไม่ได้ ทุกบ้านต้องมีติดไว้ ที่มารับส้มน้ำกันเด้อจ้า ขอจบซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะตามหลังเนาะค่ะคุณตูมาใส่หอมห่วยๆเนาะค่ะ มีกะปิกะตำใส่แต่ตอนรอให้เดือดเนาะค่ะแล้วก็ซุกแล้วก็ซิมเนาะค่ะว่าขาดอีหยังแน่ ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้า หอมชื่นใจชื่นใจแล้วค่ะ ใส่ลูกแฟงแล้วจ้านี่แฟงแฟงก็หั่นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ใส่ลงไปจ้า ใส่แฟงค่ะแล้วก็ตามหลังเนาะค่ะคุณตูมาใส่หอมห่วยๆเนาะค่ะ มีกะปิกะตำใส่แต่ตอนใส่ลงไปค่ะขัวใส่เครื่องค่ะ คนคนคนคุเล่คุเล่ใส่เครื่องก่อนให้เขาหอมๆก่อนนะจ๊ะ พอก่อนค่ะ คุเล่คุเล่ให้เขาเข้าเครื่องเนาะค่ะ แต่คุณตูมาใส่ผัดมันก็ซอบสดน้ำแกงเนาะจ้ะ ปิดฝาขอโทษเด้อค่ะท่านใดที่ว่าเพิ่นบ่รับประทานเนาะจ้า บางท่านเพิ่นก็บ่รับประทานเนาะค่ะเนาะ จ้าที่มารับส้มน้ำกันเด้อจ้าขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ใส่ลงไปกับโคเล่โคเล่เข้าเครื่องเข้าพริกเข้าเกลือนะจ้า เกี่ยงง่ายๆเกี่ยง หอมชื่นใจชื่นใจแล้วค่ะ ตามด้วยปรุงเครื่องตามใจชอบนะจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้กับข้าวคั่วตามเคยแหละจ้า มื้อจะมาจะมาแกงแฟงค่ะแกงลูกแฟงหรือแกงฟักเนาะค่ะใส่หมูนะจ้า ตามหลังเนาะค่ะคุณตูมาใส่หอมห่วยๆเนาะค่ะ มีกะปิกะตำใส่แต่ตอน ใส่แฟงค่ะแล้วก็ ใส่แฟงค่ะแล้วก็แบบบ้านๆเนาะค่ะ บางท่านเพิ่นก็แกงใส่กะทิก็ได้เนาะจ้า ดอน้ำจักหน่อยกันนะคะผัดเพิ่นก็ซอบสดน้ำแกงเนาะจ้า ปิดฝาขอโทษเด้อค่ะท่านใดที่ว่าเพิ่นบ่รับประทานเนาะจ้า บางท่านเพิ่นก็บ่รับประทานเนาะค่ะเนาะ เดาะนิดหน่อยน้ำตาลนะคะบางท่านเพิ่นก็บ่ใส่เนาะค่ะเดาะนิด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 น้ำตาลนิดนิดก็พอนะจ้า ตามด้วยนะ นี่ก็คั่วเครื่องละค่ะคั่วเครื่องให้หอมๆจ้านี่ก็หมูค่ะหมูหมูหั่นสับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอก่อนค่ะ คุเล่คุเล่ให้เขาเขาเครื่องเนาะค่ะ แต่คุณตูมาใส่ ประทานอภัยนะคะมือเดียวนะจ้า ใส่ผงซูแซบลงไปก่อนผัดมันก็ซอบสดน้ำแกงเนาะจ้า ปิดฟ้าที่มารับส้มน้ำกันเด้อจ้า ขอจบซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะขั้นแรกกับผงซูแซบเนาะค่ะ แบบบ้านๆเนาะค่ะ บางท่านเพิ่งจะแกงใส่กะทิก็ได้เนาะจ้า ดอน้ำจักหน่อยกันนะคะ ประทานอภัยนะคะมือเดียวนะจ้า ใส่ผงซูแซบลงไปก่อนตามหลังเนาะค่ะคุณตูมาใส่หอมห่วยๆเนาะค่ะ มีกะปิกะตำใส่แต่ตอนใส่ลงไปค่ะขัวใส่เครื่องค่ะ คนคนคนคุเล่คุเล่ใส่เครื่องก่อนให้เขาหอมๆก่อนนะจ๊ะ เดาะนิดหน่อยน้ำตาลนะคะบางท่านเพิ่นก็บ่ใส่เนาะค่ะเดาะนิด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 น้ำตาลนิดนิดก็พอนะจ๊ะ ตามด้วยนะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ข้าวคั่วตามเคยแหละจ้า มื้อจะมาจะมาแกงแฟงค่ะแกงลูกแฟงหรือแกงฟักเนาะค่ะใส่หมูนะจ้า หอมชื่นใจชื่นใจแล้วค่ะ ตามด้วยปรุงเครื่องตามใจชอบนะจ้า แหลกแล้วเนาะค่ะตำใส่เครื่องเรียบร้อยเนาะค่ะ จ้า แซ่บจริงๆเด้อค่ะสมซื่อเพิ่นเนาะค่ะ ขาดไม่ได้ทุกบ้านต้องมีติดไว้ น้ำปลาค่ะ จ้า แซ่บจริงๆเด้อค่ะสมซื่อเพิ่นเนาะค่ะ ขาดไม่ได้ทุกบ้านต้องมีติดไว้ พอก่อนค่ะ โคเล่โคเล่ให้เขาเขาเครื่องเนาะค่ะ แต่คุณตูมาใส่ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมเนาะค่ะเนาะ มันตามด้วยปรุงเครื่องตามใจชอบนะจ้า ตามหลังเนาะค่ะคุณตูมาใส่หอมห่วยๆเนาะค่ะ มีกะปิกะตำใส่แต่ตอนรอให้เดือดเนาะค่ะแล้วก็ซุกแล้วก็ซิมเนาะค่ะว่าขาดอีหยังแน่ ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆจ้านิดหน่อยน้ำตาลนะคะบางท่านเพิ่นก็บ่ใส่เนาะค่ะดอกนิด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 น้ำตาลนิดนิด